สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะ ผมว่า ไอสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมควรจะทำคลิปรีวิวมานานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ยอมทำสักทีมันคือ Magicshine อ่าไฟ Magicshine เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ่ะตัวนี้คือไฟ Magicshine นะครับผม ไฟ Magicshine เนี่ยมันมีทั้งไฟหน้าไฟหลังมีความสว่างให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่ร้านเอามาให้ดูวันนี้เนี่ยอ่ะก็คือตัว Magicshine Seemee สองร้อยอ่ามันเป็น Smart Tail Light ด้วยนะ เดี๋ยวไปแกะกล่องก่อนดีกว่าว่า มันจะออกมาประมาณไหนนะ อ่ะพอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมมันก็จะเจอ ตัวไฟเนี่ยแหละอ่าซึ่งมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอารมณ์มันไม่จัตุรัสมากหรอกแต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับผมหนึ่งตัว ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เอาไว้สำหรับติดใต้อานหนึ่งอันนะครับผมเขาจะให้มาพร้อมกับสาย cable tie นะมันจะไปล็อกอยู่ใต้อานนะครับผมแล้วมันก็จะเกี่ยวกับเบาะเอาไว้อย่างนี้ชึบเดี๋ยวก่อน ด้านไหนเนี่ย อ่าอึ๊บ อ่าเนี่ยครับ เป็นรูปนี้แล้วมันก็จะเกี่ยวกับเบาะเอาไว้เราใช้สาย cable tie รัดเอาตรงนี้นะครับผมมันก็อยู่ใต้เบาะมันก็จะดูสวยนะอ่าเดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วก็มีอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับที่มันจะเอาไว้แบบรัดหลักอานได้นะครับผมมันก็อารมณ์ประมาณนี้อ่า ประมาณนี้รัดหลักอาน มันก็สวยดีนะครับ แล้วก็สายชาร์จหนึ่งอันซึ่งมันเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะอ่าอยากได้ ยู เอส บี ซี เนอะแต่ว่ามันยังใช้ micro ยู เอส บี อยู่สำหรับตัวนี้นะอ่ะ ไฟตัวนี้มันเจ๋งยังไงคือจะบอกว่า มันก็คือสองร้อยลูเมนนั่นแหละแต่สองร้อยลูเมนของไอ้ตัวเนี้ยอย่างสว่างเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะ เปิด โหมดแรกเลยกดค้าง อ่านี่คือไฟค้างของเขานะครับนี่คือไฟค้างของเขา มันจะมีไฟกระพริบอยู่ด้านล่างสังเกตดูมันจะมีไอตัว ที่มันเป็นเหมือนกับกลมๆเนี่ยอ่าเป็นไฟอยู่เลยเนี่ยอยู่ด้านล่างนี่คือไฟค้างเพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นไงมันเลยมีไฟกระพริบมาให้นะครับ กดค้างเพื่อเปิดมันเป็น smart tail light นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีเซ็นเซอร์ปุ๊บ จึ๊บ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 หยุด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 มันจะสว่างขึ้นทันทีเห็นไหมอ่า มันจะเป็น smart tail light นะครับถ้าเกิดมันจะมีเซ็นเซอร์เวลาถ้าเกิดเราปั่นอยู่นะครับผมอ่ะ กดทีนึง เปลี่ยนโหมดความสว่าง นะครับ อ่า low medium high นะครับผม low medium high double click อันนี้จะเข้าเป็นโหมด flashlight แล้วก็คือว่ามันจะเป็นโหมดไฟกระพริบ ซึ่งจะโหมดไฟกระพริบเนี่ยมันรู้สึกมีอยู่สี่แบบนะ แบบเนี้ยคือแบบ bright นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็น comet อันนี้เป็นไฟแฟลชนะครับผม แล้วก็เป็นไฟแบบหลาย ๆ แบบรวม ๆ กันนะครับ อ่ะไม่รู้โฟกัสได้ไหมเนี่ย อ่ะโฟกัสก่อน อ่ะชึบ นี่เห็นไหมอ่ะคราวนี้กด double click อีกทีหนึ่งอ่า อันนี้จะเป็นโหมด day and night แล้ว โหมด day and night เนี่ยมันจะปรับให้เองนะ มันจะใช้เซ็นเซอร์ของมันเนี่ยปรับให้เอง ถ้าเกิดมันอยู่ที่ที่สว่างเนี่ย มันก็จะมีอ่าแสงสว่างอยู่ระดับหนึ่งนะครับอ่าถ้าเกิดอ่าแสงสว่างมันจะจ้าหน่อย ถ้าเกิดอยู่ในที่สว่าง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืด แสงสว่างก็จะเบาลงอ่าเพื่อไม่ให้ความแสบตาของด้านหลังเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินไปนะครับผมอ่าโอเค คือมันมันมีระบบซึ่งผมว่ามันมันเจ๋งมากสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะปิดเครื่องกดค้าง ระบบมีแค่นี้นะส่วนอ่าสิ่งที่มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะจำว่าไฟรอบสุดท้ายที่มันเปิดอ่ะคืออะไร อย่างเช่นตะกี้เนี่ยมันอยู่ในโหมด Day and Night ใช่ไหมครับ กดค้างเพื่อเปิดมันก็จะกลับมาโหมด Day and Night อ่าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโหมดนะ อ่ะเป็นโหมดนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นประมาณ comet นะ อ่านี้เป็น comet ถ้าเกิดเรากดปิดที่ comet ตรงนี้ปุ๊บ กดเปิด มันก็จะกลับมาที่ comet ใหม่ นี่เห็นไหมอ่า แล้วทุกอันเนี่ยมันสามารถที่จะปรับแสงได้นะครับผม นี่ อ่า เปลี่ยนเป็นไฟแบบ คือมันมันมันสามารถที่จะแบบ อ่า เล่นกับมันแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นกับมันแล้วก็ปรับแสงตามใจของเราได้เลยนะครับ อยากได้ไฟสว่างขนาดไหน อยากได้ไฟค้างไฟกระพริบ จะปรับให้เป็น smart mode เป็นแบบ day and night มันทำได้หมด ตัวนี้เจ๋งมาก ตัวนี้เจ๋งมาก แล้ววัสดุมันดีมากนะของ Magicshine เนี่ย อ่า มีรู ยู เอส บี ให้ชาร์จอยู่ด้านหลังเห็นไหมเอ่ย อ่า เนี่ยครับผม ด้านหลังก็เป็นยางกันน้ำอุ้ยยางตัวนี้หนานะ ยางตัวนี้หนาหมายความว่าโอกาสที่น้ำจะเข้าไปน่าจะยากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้ อ่ะ ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เวลาใส่ก็ติดตั้งง่าย ติดตั้งง่ายมากสำหรับตัวนี้นะ ราคาตัวนี้เนี่ยโอ้เดี๋ยวดูราคาก่อนจำราคาไม่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท กับความสว่าง สองร้อย ลูเมน กับความ safety ที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่ามันเจ๋งมาก ๆ นะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่คือ Magicshine Seemee สองร้อย Smart Tail Light นะครับผม ถ้าเกิดชอบตัวนี้ก็สามารถสั่งได้นะที่ร้านมีของที่ร้านของเพิ่งเข้านะครับผมราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท อ่าอ่าติดต่อมาได้นะครับ Bike Garden นะอ่าศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห ศูนย์ศูนย์สองเก้าเก้า หรือติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับผม อ่า เป็น at sign Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อมาทาง Message ใน Facebook ก็ได้ ได้ทั้งสามช่องทางนะ แล้วแต่สะดวกช่องทางไหน นี่คือ Magicshine Smart Tail Light เจ๋งมากๆ ดีมากๆ เชียร์มากๆ <laughs> สำหรับตัวนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ